สวัสดีครับ JJ Channel วันนี้เราที่อะไรครับ ที่ไทยแลนด์สู่นะครับชม ประเทศไทยก็ได้ครับชมครับ เข้าสู่ว่าไทยแลนด์
ไหว้พระเกี้ยวแก้วสนามหลวงไหว้พระเกี้ยวแก้วสนามหลวง
แค่ฟังในกันเลยครับ หวังกันเลยครับ ครับผู้ชมครับ เราอยู่ที่เมืองนะครับผู้ชมครับ เข้าสู่ว่าไทยแลนด์ชมนะครับผู้ชม ประเทศไทยก็ได้ครับชมนะครับ วันนี้สถานที่ไทยกันนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือดอกไม้กันนะครับผม นี่คือโอ้ดอกไม้ใหญ่เลยนะเรานะเรา สีเหลืองสีแดงนะ ชมมาดูเลยนะครับ ครับผู้ชมครับเดินไปมาครับไหว้พระแล้วก็เดินตามที่กันนะครับผมชมครับ นี่ก็ ว่ามาดูกันนะครับ ไหว้พระเสร็จแล้วครับผมครับพระเสร็จแล้วแล้วก็ เดินได้พระเสร็จแล้วครับนะครับ ไปดูกัน
สวด
มาเลยครับผู้ชม ไปดูเลยครับ แล้วก็เอาบัวใส่วางนี่ครับ นะครับ ก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือดอกบัวครับผู้ชมคอยผมเลยครับผู้ชมครับ วันนี้มาดูกันเลยครับ ผู้ชมครับดอกไม้สักการะก่อนนะครับ
จุดวาง
จุดวางดอกไม้สักการะก่อนนะครับ ไปดูเลยครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือว่า
สักการะ
สักการะก่อนนะครับผู้ชม
สักการะพระเขี้ยวแก้ว
สักการะ แก้วก่อนนะครับ นะครับผมครับ ผู้ชมครับ นี่คือว่าสุภาพเจริญก่อนนะครับผมครับ สักการะหัวกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผู้ชมครับ
สำหรับท่านใด
สนุกไหมครับผู้ชม
นะคะขอให้ทุกท่านนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ
เราจะไม่ลืม
วันนี้ผมไปสวัสดีครับบ๊ายบาย
นะคะ